ท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภารู้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร ไม่ใช่นะฮะ ผมไม่ได้พูดถึงวันวาเลนไทน์อยู่ แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันออกของเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Wanted Dead ซึ่งผมก็คาดเดาไว้ว่าน่าจะมีหลายคนเลยนะฮะที่ไม่รู้ว่าวันนี้คือวันออกหรือไม่รู้จักเกมเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมก็ไปขุดข้อมูลมาแล้วรู้สึกว่าในประเทศไทยในตอนนี้เนี่ยความ hype หรือความตื่นเต้นเกี่ยวกับเกมนี้ที่จะออกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ซึ่งผมก็พอจะคาดเดาได้อยู่นะฮะว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยสนใจเกมนี้กันเท่าไหร่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะฮะแต่ว่าทั่วโลกเลย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเกมนี้เลือกวันออกได้พลาดมากเลย เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้เนี่ยมีแต่เกมยักษ์ที่คนอยากเล่นกันเยอะมากเลย ก็จะมีคู่แข่งเยอะไปหมด ไม่ว่าจะเป็น Hogwarts Legacy Wild Hearts Atomic Heart แล้วก็ Sons of the Forest ก็อยู่ในเดือนนี้ด้วย ก็จะมีแต่เกมที่ดูดความสนใจหรือสมาธิของเกมเมอร์ส่วนใหญ่ไป ก็น่าเสียดายนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่าเกมนี้น่าสนใจดี และคนดูผมหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเกมนี้สนุกก็ได้ถ้าไปลองเล่นกัน ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาสรุปข้อมูลของเกมนี้ให้ฟังกัน ก็เกม Wanted Dead จะเป็นเกมแนว Action Hack and Slash เป็นเกมที่เน้นแอคชั่นหรือการต่อสู้เป็นหลัก แต่ก็แน่นอนนะฮะ จะมีเนื้อเรื่องให้ไปติดตามกันด้วย และจุดเด่นที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้มากก็คือ เกมนี้จะมีธีมเป็น Cyberpunk ก็คือโลกบรรยากาศหรือ setting ในเกมนี้จะมีสีสัน มีดีไซน์ มี art style เป็นแบบ Cyberpunk เพราะว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้จะอยู่ในอนาคตของฮ่องกง คุณจะได้เล่นเป็น Hannah Stone ที่จะอยู่ในหน่วยตำรวจที่มีชื่อว่า Zombie Unit เรื่องของเกมก็จะติดตามหนึ่งอาทิตย์ในชีวิตของพวกเขาในระหว่างการทำภารกิจที่จะไปเปิดเผยความลับขององค์กร การต่อสู้ในเกมนี้จะผสมการต่อสู้ระยะใกล้และก็ระยะไกลด้วยกัน นอกจากปืนพกผู้เล่นจะมีปืนไรเฟิล Grenade Launcher ปืน Light Machine Gun Shotgun แล้วก็ เอส เอ็ม จี ด้วย ส่วนอาวุธระยะใกล้ ตอนนี้ที่รู้แน่นอนก็คือจะมีคาตาน่า ส่วนค้อนหรือ chainsaw เลื่อยเรายังไม่แน่ใจว่าจะถือเป็นอาวุธได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นท่าไม้ตายเอาไว้ใช้ตอนปิดฉากศัตรู แต่ต่อให้เป็นคาตาน่าอย่างเดียวผมว่าก็เจ๋งมากเลยนะฮะจากที่ไปดูมา การตัดสินใจสลับอาวุธระยะไกลกับระยะใกล้ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลย ว่าอาวุธไหนดีที่สุดในสถานการณ์นั้น แล้วก็เอาไป combo ด้วยกันเลยระหว่างการต่อสู้ และแน่นอนนะฮะเกมแนว Cyberpunk ก็จะต้องมีการต่อสู้ที่เลือดสาดคุณก็เลยจะสามารถปิดฉากศัตรูได้แต่ละตัว ก็จะมีท่าเจ๋งๆให้ใช้กันจะโหดหน่อยนะฮะ ก็จะทำให้การต่อสู้ในเกมนี้มันสะใจมากขึ้น แล้วเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เน้นกลไกการต่อสู้ที่มีความสนุก เขาก็จะมี skill tree หรือระบบการอัปเกรดตัวละครนะฮะให้ไปต่อสู้กันได้เจ๋งขึ้น เวลาเลือกการอัปเกรดการต่อสู้ก็จะช่วยให้การต่อสู้เนี่ยเปลี่ยนแนวได้ เวลาเล่นเกมนี้ไปนานๆเราจะได้ไม่เบื่อกัน เพราะว่าถ้ายิ่งเล่นผ่านไปเรื่อยๆก็จะมีท่าใหม่มาให้ unlock กัน นอกจากการต่อสู้แล้วเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะมีมินิเกมให้ผู้เล่นได้ไปลองกันด้วย อย่างเช่นเกมกะจังหวะหรือเกมคาราโอเกะหรือการเล่นตู้เกมที่มีชื่อว่า Space Runaway ที่จะเป็นจุดเด่นของมินิเกมในเกมนี้เลย แล้วถ้าใครไม่รู้นะฮะเกมนี้ถูกสร้างโดยทีมที่สร้าง Ninja Gaiden ซึ่งก็เป็นเกมในตำนานของเกมแนว Hack and Slash เลย เกมนี้ก็เลยจะมี ดี เอ็น เอ ของเกมนั้นเยอะมากก็คือเน้นการต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆ จะไม่ใช่เกม Open World เปิดโลกกว้างอะไรเลย ก็จะเป็นเกมออกแนวคลาสสิกนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนที่ชอบเกม Ninja Gaiden สมัยก่อนแล้วก็คิดถึงกันเนี่ยเกมนี้ก็น่าจะเหมาะเลย หรือเป็นคนที่เบื่อเกม Open World แล้วอยากเล่นแค่เกมต่อสู้สะใจสนุกๆผ่านด่านไปเรื่อยๆไม่ต้องซับซ้อน ก็อาจจะต้องลองเล่นเกมนี้กันดู ส่วนเรื่องความยาวของเกมเขาไม่ได้บอกนะฮะว่ามันจะยาวขนาดไหน แต่เขาก็บอกไว้ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมสั้น แต่ว่าเกมจะไม่พยายามยื้อเนื้อเรื่องหรือการต่อสู้ แต่ว่าผมก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะฮะว่าตอนที่ผมทำวิดีโอนี้เนี่ยเกมยังไม่ออก แต่ผมก็ได้ข่าวมาว่ามีคนที่ไปเล่นเกมนี้ตั้งแต่เริ่มยันจบเนี่ยใช้เวลาได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งผมไม่รู้นะฮะว่าเขารีบเล่นหรือว่า speedrun หรืออะไร เพราะมันฟังดูสั้นมากเลย สี่ ชั่วโมงกว่าใช่ไหมแต่ก็ต้องขอย้ำอีกทีนึงนะฮะว่าตอนนี้เกมยังไม่ออกผมยังไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคนนั้นเนี่ยเขา speedrun แล้วรีบเล่นหรือเปล่า แต่ถ้าเฉลี่ยเกมยาวประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง ห้า ชั่วโมงจริงแล้วก็อันนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะฮะว่าท่านผู้ชมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันจะยาวพอที่จะจ่ายราคาเต็มไหม แต่วันนี้ผมก็ได้เอาข้อมูลที่ผมหามาได้มาสรุปกันให้ฟังกันในวันนี้ ก็บอกผมมาในคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าท่านผู้ชมสนใจหรือว่าจะข้ามเกมนี้กัน เกมนี้ก็จะออกบน พี ซี Xbox Series Xbox One พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ งั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปทำวิดีโอสรุปเกม Wild Hearts ที่จะออกมาแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจเกม Wild Hearts ที่จะออกหรือว่าเกมอะไรก็ตามที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ ผม BLUDRANO สวัสดีครับ บ๊ายบาย